อ่ะคุณแพท เราเริ่มเลยกระบวนการสัมภาษณ์ของคนเข้าร่วมโครงการ The Stock Master
อ่า
อ่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่อบิวค่ะก็ตอนนี้เอ่อช่วยธุรกิจของที่บ้านอยู่ค่ะที่บ้านก็ทำส่งออกน้ำตาลค่ะ
อ๋อธุรกิจครอบครัว
ใช่ค่ะเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะพี่
อ๋อแล้วทราบข่าวโครงการ The Stock Master ของเราเนี่ยจากที่ไหนครับน้องบิว
ทราบข่าวโครงการตอนที่ได้สัมมนากับทางเอ่อทางธนาคาร บี บี แอล แล้วก็ บี แอล เอส ตอนที่มาทัวร์ภาคเหนือค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่าโครงการทายาทธุรกิจ
อ๋อน้องบิวนี่อยู่ในกลุ่มของโครงการทายาทธุรกิจ
อ่า
อ่า
ของธนาคารกรุงเทพนะนะครับก็
อ่าใช่ใช่
ได้ไปฟังเรานิดๆใช่ไหมหลังจากนั้นก็เลยอยากลองคอร์สใหญ่ๆดูเนาะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
นะครับเพราะนั้นอ่านเนื้อหาของโครงการแล้วเนี่ยจะจริงๆเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใช่ไหม
ใช่เราครบทั้งสามมิตินะนะครับอย่างคุณบิวน่าน่าน่าจะทำน้ำตาลน่าจะเรื่องน่าจะรู้เรื่องของการเทรดอยู่พอสมควร
อ่า อืม
นะครับแต่อันนี้ในโครงการก็จะเป็นในเรื่องของหุ้นเป็นหลัก
ใช่
นะครับ
น้องบิวคิดว่าเรามาเรียนรู้แล้วเนี่ยจะเอาไปใช้กับธุรกิจตัวเองยังไงได้บ้างอ่ะ
โอ้โดยธุรกิจของบิวอะค่ะมันเกี่ยวข้องอย่างมากเลยเพราะว่าของบิวเนี่ยต้องกดราคาตาม ในใน stock market อะค่ะพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านเทคนิคอะไรจำเป็นมาก
อืม อืม
แล้วก็บิวคิดว่าสำหรับในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย ธุรกิจ size size M หรือ size S เนี้ยค่ะมัน หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้องเกี่ยวข้องกับ stock market อะไรพวกนี้
อ๋อ
ของบิวถ้าถ้าประโยชน์ที่บิวจะได้รับเลยเนี่ยบิวคิดว่าบิวต้องการอ่านค่าเป็นดูแนวโน้มเป็นแล้วก็ใช้เครื่องมือเป็น
อ๋อนะและที่สำคัญนะในโครงการของ
อ่า
Stock Master ปีนี้เนี่ยเราเอาเนื้อหาเกี่ยวกับการทำ IPO มาด้วยเลยคุณแพท
อ่าการ IPO นะครับ
นะครับก็คือเอาบริษัทเข้าตลาดไม่ทราบว่าธุรกิจที่บ้านของน้องบิวเนี่ยสนใจเอาเข้าด้วยหรือเปล่า
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเข้าค่ะพี่
อ่ะ
สนใจค่ะ
นะก็เลยต้องมาเรียนรู้ในโครงการแล้วเนาะ
ครับถูกต้อง
นะครับก็เป็นคนแรกเลยเบื้องต้นก็วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์กันก่อนเลยเนาะ
อ่าทำความรู้จักก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาโครงการเราเรียนรู้อย่างเข้มข้นทั้งสามมิตินะ
อ่านะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดการลงทุนและการเอาบริษัทเข้าตลาดนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับน้องบิว
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่แพท
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Stock Master ปีที่ เจ็ด นะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่มีความพิเศษ เพราะว่าเป็นการรวบรวมเรื่องของมิติทางด้านการเงิน สาม เรื่องเข้าด้วยกันนะครับ ทั้งเรื่องของการลงทุน การเทรด และการระดมทุนในรูปแบบต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น โครงการ Stock Master ปีนี้เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรู้ลึกนะครับรู้จริงในเรื่องของ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับและที่สำคัญภายในช่วงระยะเวลา สอง เดือนเนี่ยท่านจะได้เรียนรู้ทั้งทางด้านของทฤษฎีนะครับและการปฏิบัติการเข้าไปเทรดจริงและการเรียกว่าแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่รู้จริงเรื่องเหล่านั้นโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการจึงเป็นโครงการที่ค่อนข้างพิเศษนะครับแล้วก็จำกัดอยู่ใน ผู้ที่เข้ามาร่วมสนใจร่วมโครงการของเราอยู่แค่ สี่สิบ คนนะครับดังนั้นจึงเชื่อมั่นได้ครับว่าโครงการนี้น่าจะได้ประโยชน์กับผู้ลงทุนที่เน้นนะครับผู้ที่ต้องการรู้เรื่องอะไรลึกซึ้งมากขึ้นในตลาดการเงินอย่างแท้จริงครับ
ปีนี้เรามาในธีมของ The Money Game นะครับเป็นการสอนความรู้เรียกครบวงจรตลาดหุ้นทั้งสามมิติ ทั้งเรื่องของมิติที่หนึ่งเรื่องของการเทรดมิติที่สองคือเรื่องของการลงทุนและมิติที่สามคือการเอาบริษัทเข้าตลาดนะครับซึ่งคลาสก็จะเป็นบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะครับเรียนแค่สี่สิบท่านเท่านั้นนะครับในเรื่องที่หนึ่งเรื่องของการเทรดเนี่ยเราจะมีการฝึกเทรดตลอดหลักสูตรสองเดือนใช้เงินจริงเทรดจริงนะครับก่อนที่เราจะเทรดจริงเนี่ยเราจะไปแคมป์กันก่อนนะครับเพื่อปูพื้นฐานสองวันที่เขาใหญ่นะครับก็จะปูพื้นฐานเตรียมคุณในการเทรดจริงตลอดหลักสูตรเนี่ยที่เราเรียนกันสองเดือนเนี่ยจะเรียนกันวันเสาร์ที่โรงแรมเอราวัณเริ่มเรียนแต่เที่ยงจนถึงค่ำเลยก็จะเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ประสบการณ์จริงแล้วก็เชิญผู้มีประสบการณ์ในด้านต่างๆในแต่ละหัวข้อเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการลงทุนเนี่ยเราจะครอบคลุมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ leverage ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องการใช้ robot ต่างๆในตลาดหุ้นซึ่งเรื่องพวกนี้มีผลต่อตลาดหุ้นในปัจจุบันอย่างมากและอีกเรื่องหนึ่งมิติที่สามเนี่ยคือการนำบริษัทเข้าตลาดนะครับจากที่ผมเดินสายไปคุยกับทายาทธุรกิจเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนักทุนรุ่นใหม่หรือนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยสนใจเอาบริษัทเข้าตลาดนะครับซึ่งตรงนี้เราได้เชิญ ซี อี โอ ของเรามาสอนให้ความรู้จากประสบการณ์ตรงจากที่บัวหลวงนำบริษัทต่างๆเข้าตลาดรวมทั้งเราเชิญบริษัทที่เข้าตลาดไปแล้วประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น Snail White หรืออย่าง Ananda Development เนี่ยให้เจ้าของมาแชร์ประสบการณ์ตรงซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะเรียนกันทั้งหมดสองเดือนพูดง่ายเรียนสบายๆทุกวันเสาร์มีการไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้ใครสนใจเนี่ยก็อยากให้มาแจมกันในหลักสูตรนี้ The Stock Master Exclusive The Money Game
ปีนี้เรานำทีมกูรูของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมาแบบจัดเต็มจัดเพียบ ไม่ว่าจะเป็นกูรูทางด้านปัจจัยพื้นฐาน กูรูทางด้านเทคนิค เพื่อที่จะหาจังหวะในการซื้อขายหุ้นให้ถูกวิธี รวมถึงกูรูที่มีความรู้เพียบพร้อมในเรื่องของเศรษฐกิจและตลาดทุน มาจัดเฉพาะให้กับนักลงทุนในโครงการ The Stock Master Exclusive ซึ่งผมเองก็อยู่ในทีมนี้ด้วย และเจอกันนะครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเป็นทายาทธุรกิจ จะเป็นนักลงทุนนะครับที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์มายาวนานแล้วยังไงก็ตาม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ต้องการข้อมูล ต้องการวิธีการที่จะทำให้คุณอยู่อย่างยั่งยืน มาร่วมกันครับ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับในงาน Stock Master Exclusive